วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เทศบาลตำบลมุก ร่วมกับสภาวัฒนธรรมตำบลมุกดาหาร และวัดเกษมสุข ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณสระน้ำวัดเกษมสุข ร่วมพิธีขอขมาพระแม่คงคา ชมการแสดงฟ้อนรำจากกลุ่มสตรี และอสมทั้ง เจ็ด หมู่บ้าน รวมกว่า เจ็ดสิบ คน การแสดงของหนูน้อยนพมาศทั้ง เจ็ด หมู่บ้าน การแสดงวงโปงลางของโรงเรียนนาคำน้อยวิทยา การแสดงของน้องๆนักเรียนในเขตเทศบาลตำบลมุก การประกวดกระทงประดิษฐ์วัสดุจากธรรมชาติ การประกวดสาวงามนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจำหน่ายสินค้าอาหารจากคนในตำบล ระบบไฟแสงสีเสียงที่สวยงาม และร่วมลอยกระทงลงคงคา อย่าลืมลอยกระทงปีนี้ พบกันที่วัดเกษมสุข บ้านกุดงงใหญ่ หมู่ที่ ห้า ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ